มา มา มาวันนี้แอดมินของเราครับจะมาลองเล่นเกม ตอนนี้ก็ อ้าวครับตอนนี้กำลังเลือกตัวละครแล้วครับวันนี้จะเลือกตัวละครไหนครับผม
เลือกอีกหนึ่ง
ไม่เคยเล่นจอย
อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมเดิมผมเดิม
อันนึง ปิดไหม
ผมเดิมผมเดิม
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อ ว้ายแตก มันหนักแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยมันหนักมันหนักมันหนักหนักแล้วเฮ้ย
อันนี้คุณเล่นเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยไอตัวนี้รู้เลยอะไรวะไอ้นั่นนี่ว่านาซูมิเอลเซ่โน่น
คุณเล่นเป็นตัวอะไรครับ
เคยดูอยู่เคยดูอยู่
คุณครับ
เคยดูตอนตกใจเคารพธงชาติอยู่อุ้ยแม่งแป๊บเดียวตายครับ
เอ้าคุณเล่นเป็นโคน่าเหรอครับ
มันยังไงก็ได้อะ
คุณเล่นเป็นตัวอะไรครับผม
ตัวไหนก็ได้มันไอ้นี่เลยสุ่มเล่นเลย เล่นกันอย่างนี้เลย ไม่คิดว่าพิซซ่าไฟมันจะมีอยู่จริง อาจจะเสมอก็ได้อุ้ย2-0แน่ๆ
ไอ้มึงใช้โอ้ยคุณหญิง
เหลือ32วิ โอ้ มันหนักเรียบร้อย2 ต่อ 1เท่า พอ2-0จบ
ครับขอบคุณครับ
จบ 2-0ทำไงทีนี้ได้เลยนี่หว่า
ไป
ได้กี่ใบนะจะชนะ
ไป
โอ้ถ้าไปถึง70ไม่ได้
เอาแล้วนะ หนึ่งสองสามลุย ไปแล้ว ครับ6ตัวแล้ว36วิแล้วครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆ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 17แล้วครับ20ตอนนี้พุ่งไป20แล้ว23 23ตอนนี้17วิครับผมไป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 เรื่อยๆไปเรื่อย
ได้อยู่70ได้อยู่ว่า
ๆไป
ทางแล้วตอนนี้เวลา
ไปแล้วไปแล้ว อีก19วิครับผม47 15
แล้ว50แล้ว
เดี๋ยว ยัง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 
อีก9วิ
9 8 7 6เอ้ยไปแล้วได้แล้ว 2 1 0เดี๋ยว
ใบเดียวใช่ไหมหรือสองใบ
อ้าว
มาดูลีลาของเขาบ้างครับ คุณมีเวลา40วินาทีในการเล่นพร้อมไหมครับ กดเลยนะครับกด พร้อม เริ่ม ตบแรงอะไรกัน ตบแรงซะที่ไหน ถ้าครึ่งทางต้องได้35อย่างน้อยมีโอกาสเลย35อ้าวแล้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 ว สายตาต้องดีสติต้องแม่นเร็ว70แล้วคือเป็นเล่นยาวๆเลยให้มันจบหมดเวลานะเอาเริ่มสติตกแล้วแล้ว9 8 7 6 4 5แล้ว5พี่เร็ว4ได้พอดี โอ้71โอ้พอดีครับ
เริ่มแล้ว
โอ้เริ่มใหม่ได้ไหมผมไม่เคยเล่นอ่ะ ไม่เคยเล่น
เอาเนื้อลงกัน
เนื้อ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 นี่เนื้อ
เอาลงกระทะแล้วก็เอาอันนี้วางตรงนี้วางที่จาน ที่ดาจะเนื้ออย่างเดียวเลยก็คือเนื้อวาง
วางเอาเนื้อวางเอาเนื้อวางขนมปังอ่ะ
ใส่นี่แล้วก็เอาเนื้อลงเตาใหม่
ไม่เคยเล่นเกมแบบนี้
ให้คุณ
ปลอบใจให้หน่อยดิ จะให้รางวัลปลอบใจเนี่ยเล่นไม่เป็นจริง
ไม่เป็นไรเอาแค่ของพี่ดาคนเดียวผ่านเลย200แต้ม เนื้ออีกอันเนื้ออีกอันเนื้ออีกอัน ไม่ใช่เนื้อลงเตาเลย แล้วก็ปิดด้วยอันนี้ เอาวางใส่
ไป
อ่ะเริ่มได้กดภายในเวลา1 นาที
พี่หมาป่าจะเอาอะไร
จะนำมาโดยเจ้าหมูป่า
ไปหมดแล้ว
เนื้อขาวแล้วก็ทานล่าง โอเค
ถ้าตาดิวิชั่นก็ได้แขนสั้น
เมื่อสักครู่นี้เม่นไม่สามารถทำได้สำเร็จต้องให้ทีมมาเป็นผู้แก้เกมแล้ว
ไป ไม่ถึงเงียบ เงียบสั้นมาก
เอ้าทำไม เออ
ที่ไปไม่พูดถึงแขนขายาวโอ้ถึงตัวทุกรอบเลย
เร็วเร็ว
เขาดื่นเขารออยู่
แล้วต่อยสวนไป
ไป
ไปครึ่งตัวยังไม่ถึงตัวเขาเลย
ไปแล้ว
damage ไม่เข้า
ได้ไปแล้วครับ230 บาทตอนนี้
โอเคเดี๋ยวขนมปังเตรียมรอไว้เลย
สรุปผลสุดท้ายนั่งพ่นไฟ
ให้คนนี้ก่อนให้คนนี้ก่อนจะง่ายกว่าให้คนนี้ก่อนง่ายกว่า
คิวลูกค้านี่มันไม่ดีนะเม่น
ลง ไปข้าง แล้วก็ไปข้างหน้าแล้วกด A มันต้องสามปุ่มอ่ะ ใช่
ผิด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 ลืมอะไรเปล่า เอาไปไอเฮียลบไป500หมดเวลา ให้แก้ตัวเมื่อกี้แพ้เริ่มใหม่ ไอศครีม ไก่นี่หว่า ตอนนี้79เองอ่ะ
ได้เลื่อนมาปิดท้ายตอนจะทำ500 คะแนน
บิสกิตก็มาครับ
อะไรเนี้ย What the hell
พอไปย่างยิ่งแพงเลยอะ
อันนี้ขนมปังอย่างเดียวเลยสามชั้นนะ
ขนมปังกับไอ้หัวหอม
บิสกิตอยากกินมากข้างบนต้องแดง
พร้อมกับซอสต้องแดงแน่
ผิดเอาถูกโอ้ผิด
โอ้ย
ได้79คะแนน
แต่ไม่ได้แต้ม
ถ้าไปให้อาเฮียก็โดนหักนะเมื่อกี้ พี่เมื่อกี้เอาไปให้อาเฮียก็โดนหักนะ
ใช่ถ้าให้ไอเฮียมันโดนลบ เสีย15 บาทไอเฮีย
เออ
หมดเวลาให้ลองแบบใจหน่อย
เก็บตังค์
ลุกขึ้นลุกขึ้นคุณเขารออยู่
ชิน